ทุกคนจะต้องบำรุงผิวหน้าตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน คือขาดไม่ได้เลยในการดูแลบำรุง เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือใบหน้าของเราจะต้องสวยแล้วก็มีความแบบว่าออร่าแล้วก็แบบชุ่มฉ่ำตลอดเวลาใช่ไหมทุกคน เวลากิ่งฟ้าวิ่งกลางวันทุกคนกิ่งฟ้าจะใช้เป็นครีมกันแดดของ พอนด์สเอจมิราเคิลนั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่ากิ่งฟ้าคิดว่าครีมตัวนี้มันอยู่ในวัย สามสิบ ใช่ไหม มันก็คืออยู่ในวัยของเราอยู่แล้วที่เป็น สามสิบ อัพขึ้นมา เพื่อลดริ้วรอยอะไรประมาณนี้จะเป็น พอนด์สเอจมิราเคิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรกลางวัน เอส พี เอฟ สิบแปด พี เอ บวกบวกบวกค่ะทุกคน ตัวนี้กิ่งฟ้าใช้สำหรับวิ่งกลางวันค่ะ ส่วนเป็นกลางคืนนะคะทุกคน กิ่งฟ้าจะใช้เป็น พอนด์สเอจมิราเคิลเป็นเซรั่มกับเป็นสูตรบำรุงกลางคืน เพราะว่า ครีมเราจะต้องทาอยู่แล้วเพื่อให้แบบว่ามันบำรุงผิวหน้าของเราทุกคนแบบเหมือนเวลาเรานอนใช่ไหม มันก็จะแบบว่าบำบัดหน้าของเราเองโดยธรรมชาติในการแบบบำรุง เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าแล้วก็พร้อมกับไปทำงานคืนนี้ก็คือสองทุ่มนะ ทุกคนก็คือลำปางกรุงเทพสองทุ่มตรงแล้วก็ไปหาหัวเช้า สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็ไปถึงก็เตรียมตัวเก็บของเก็บอะไรเหมือนเดิม ก็มีความรู้สึกว่าพักผ่อน ยังไม่เต็มอิ่มสักเท่าไหร่ แล้วก็ต้องทำงานต่อแล้ว เพราะฉะนั้นกิ่งฟ้าจะพาทุกคนมาบำรุงก่อน กิ่งฟ้าขอลงเป็นเอ่อ เซรั่มก่อนทุกคน เนื้อครีมของเขามันจะเป็นแบบ ขาวๆแบบละมุนละมุนนิดนึงค่ะทุกคนเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย กิ่งฟ้าจะแตะนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกจุด แล้วก็นวดแบบนี้ นวดขึ้นด้วยนะ เพื่อให้แบบว่าเซรั่มมันซึม เข้าไปในผิวหนังของเราแล้วก็รอบดวงตาที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเวลาเรายิ้มมันจะมีรอยใช่ไหมทุกคน เราก็ต้อง เน้นใต้ตานิดนึง แล้วก็สูตรกลางคืนค่ะ ตัวนี้เราก็มาแต่งหน้าในรูปแบบสบายๆนะคะ ในช่วงโควิด เพราะว่ากิ่งฟ้าก็ไม่ได้แบบหนักอะไรมาก เพราะว่ากิ่งฟ้าจะต้องใส่มาสก์ด้วย เนี่ย เราก็ดูแลไปแบบนี้เลย กิ่งฟ้าการกิ่งฟ้าว่า การบำรุงเนี่ยมัน ถือว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยจะ ละเลือนไม่ได้นะทุกคน ละเลือนหรือว่าละเลยนี่แหละทุกคนจะปฏิเสธไม่ได้ในการบำรุงหรือว่าทำให้ผิวเราแบบมีสุขภาพดีตลอดเวลา ครีมตัวนี้เหรอทุกคนมันช่วยลดอะไรใช่ไหมคะ มันก็จะมีแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ไฮยา คอลลาเจน บี สาม complex ค่ะทุกคนตัวนี้ช่วย ช่วยในการลดเลือนริ้วรอยอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ต่อมานะทุกคนกิ่งฟ้าก็จะลงรองพื้นไปเลย เพื่อความรวดเร็วรองพื้นก็ใช้โดยเดิมค่ะเป็นของเอ็ดลี่เพราะว่าใช้ยังไม่หมดสักที ก่อนใช้ก็ต้องเขย่านิดนึง แตะเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณนี้ ถ้าผิว ผิวหน้าเราดีใช่ไหม ถ้าผิว ผิวหน้าเราดีอยู่แล้ว การรองพื้นก็ไม่ใช่มีปัญหาอะไรนะทุกคน รองพื้นก็ติดตลอด บางคนอาจจะรองพื้นแบบเป็นขุยบ้าง แบบเป็นขืบบ้าง เป็นรอยบ้างแบบ ผิวหน้ามันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเราต้องเริ่มต้นผิวหน้าที่ดูแลสุขภาพดีก่อน แล้วเลือกครีมรองพื้นที่มีส่วนผสมของการดูแลบำรุงทุกคน ผิวหน้าเราก็จะแบบ อันนี้คือแบบรองพื้นไปแล้วนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือแบบใช้กล้อง กล้องแคนนอนนะทุกคน ต่อมานะคะ กิ่งฟ้าจะใช้เป็น คิวเพส ตัวนี้จะเป็น คิวเพส ของ เอ่อ Ivory Snow ค่ะ ตัวนี้เป็นขนาด tester กิ่งฟ้าก็จะตบวิงวิงไปเลย เพราะว่า ไม่ได้เน้นปกปิดมากกลางคืน เพราะว่าแสงบนรถมันอาจจะเป็นแบบมัวๆนิดนึง การเดินทางนะคะทุกคนก็อยู่ประมาณสัก เก้า ชั่วโมงในการเดินทาง เป็นบัสโฮสเตสเนี่ยก็ ก็ชีวิตก็ดีนะ ก็มีความสุข ไปเรื่อยๆกับชีวิตเดินทางไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเรารักบริการอ่ะทุกคนเข้าใจปะเราก็แบบใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆ เนี่ยเวลาลงรองพื้นเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ รองพื้นแล้วก็ตบแป้งด้วย ด้วย ด้วย <laughs> ด้วยแป้ง คิวเพส Ivory นะคะ ตัวนี้จะเป็น Ivory Snow ค่ะ ทุกคนของ คิวเพส ซื้อได้ทุกๆที่ค่ะทุกคน ต่อมาค่ะทุกคนเราก็จะเน้นเปลือกตานิดนึง เพราะว่าเราปิดแมสครึ่งหนึ่งใช่ไหม เราก็จะเน้นเปลือกตาวันนี้จะเป็นของแบบโทนอ่อนๆนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ แต่งไปเลย เราเน้นแบบง่ายๆ จุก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 ไปแบบเนี้ย แต่กิ่งฟ้าเป็นคนที่แต่งหน้าง่ายมากเลยนะทุกคน คือแบบ คือแบบว่าสุขภาพผิวหน้าเราแลดูมันก็แต่งง่ายหมดแหละทุกคน ก็เหมือนที่กิ่งฟ้าบอกว่าเราจะต้องดูแลบำรุงแล้วก็ใช้ครีมแบบว่าสมกับวัยเราอะไรอย่างเงี้ย คือวัยเราสามสิบเราก็ใช้แบบว่าเน้นริ้วรอยแล้วก็เพื่อความกระจ่างใสอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วตรงเบ้าตา มันก็จะเป็นสีแบบอ่อนๆเบาๆ ตามมาด้วยคิ้วทุกคน คิ้วก็จะใช้เป็นสอบแบบนี้เหมือนเดิม ง่ายๆ กิ่งฟ้าคิดว่ากิ่งฟ้าเป็นคนแต่งตัวแบบง่ายๆอ่ะ แล้วก็เป็นแบบแต่งหน้าแบบง่ายๆอ่ะทุกคน คือใครที่แต่งหน้าไม่เป็นหรือว่ายังแบบว่ายังไม่เก่ง เราก็ต้องฝึกให้ตัวเองแบบมีความชำนาญ เวลาแบบมีเวลาเร่งรีบเหมือนเราออกไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบแต่งหน้าได้เร็วขึ้น เหมือนเวลากิ่งฟ้าทำงานอย่างงี้ใช่ไหม มันก็ต้องเร่งรีบกับเวลา บางทีแต่งหน้าแบบเป็นชั่วโมง สองชั่วโมงในการแต่งหน้า ที่ลำบากที่สุดก็คือแบบทำผมแหละ วันนี้ก็คือแบบรวบผมติดเน็ตง่ายๆทุกคน เนี่ยเห็นไหมได้คิ้วแล้ว ไม่ยากเลยวันนี้แต่งในลุคแบบ easy easy chill chill smooth ของกิ่งฟ้า ในการไปทำงาน คืนนี้ แล้วก็ตามด้วย blush on blush on นี้ใช้แบบเป็นเนื้อครีมจะดีที่สุดนะคะทุกคน เพราะว่าจะติดได้ยาวนานมากทุกคน แต่งยังไงก็สวยทุกคน เพราะว่าการแต่งหน้ามันทำให้เราสวย ไม่ใช่ว่าการแต่งหน้าแล้วทำให้เราขี้เหร่ลง มันจะต้องสวยเสมอทุกคน ไม่มีอะไรหรอกที่แบบว่าไม่สวย เพราะแต่งออกมาแล้วทุกคนจะต้องสวย ผิวเราเป็นแบบว่าอาจจะเป็นสีแทนสีอะไรอย่างเงี้ย เราแต่งออกมาแล้วก็ต้องดูดีใช่ไหม ใครจะเป็นแบบว่าแต่งหน้าแล้วให้แบบขี้เหร่ลงมันไม่มีทุกคน วันนี้ก็อาจจะแบบว่าลูกค้าเบาบางนิดนึงเนาะ อาจจะแบบไม่เยอะมากวันนี้ วันนี้กิ่งฟ้าจะไม่เอากระเป๋าไปเยอะ จะเอาแค่กระเป๋ากล้อง แล้วก็ชุดลำลองไปหนึ่งชุด เพราะว่ากิ่งฟ้าจะต้องกลับเลย เพราะว่ากิ่งฟ้าไม่ได้นอนที่กรุงเทพ กิ่งฟ้าก็จะกลับมานอนที่ลำปางอีกรอบหนึ่ง เราก็จะกรีดอายไลเนอร์ อายไลเนอร์นี่กรีดง่ายมากเลยนะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ยเห็นไหม กิ่งฟ้าเป็นคนแบบกรีดแค่ครึ่งตาพอ เพราะว่ามันแบบ มันจะได้มีมีมิติมากขึ้นอะไหนๆก็มาแล้วเอาเต็มตาเลยแล้วกัน ท่านผู้ชมจะได้เห็นแบบกรีด เนี่ยกรีดง่ายมากทุกคน บางคนอาจแบบกรีดยังไม่เก่งพอนะคะทุกคนแบบต้องขอให้แบบแนะนำเป็นหัวแบบนี้ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมมันจะได้แบบกรีดง่ายถ้าแบบเป็นหัวแข็งๆมันจะกรีดยากมากทุกคนแล้วก็ตามด้วยลิปลิปกิ่งฟ้าก็จะใช้เป็นแบบมีมุกนิดนึงทุกคนเห็นไหมนี่เป็นประกายเงาแบบนี้ก็แต่งแบบนี้เลย ง่ายๆเหมือนมี glitter ในตัวเลยเนาะทุกคนดูดิอืมว้าวเสร็จแล้วกิ่งฟ้าก็มาแต่งหน้าไปทำงานให้ดูอีกแล้ววันนี้ ก็แบบเมาท์มอยกันไปนิดนึงเนาะทุกคน ตอนนี้ก็มีแบบมีเซ็ตเยอะมาก โฟมล้างหน้าของกิ่งฟ้าก็จะเป็นพอนด์เอจมิราเคิลเหมือนกันนะคะทุกคน วัยสามสิบแล้ว อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะ เพราะว่ากิ่งฟ้าใช้จริงแล้วก็มีความรู้สึกว่า เออร่องริ้วรอยมันตื้นลงแล้วก็แบบว่าทำให้ผิวหน้าเรามัน smooth แล้วก็สว่างใสมากขึ้น นี่คือแบบรองพื้นแล้วก็ใช้แป้งพับนะคะเมื่อกี้ มันรู้สึกว่าโอเคมาก บางคนถามแบบว่า พี่กิ่งฟ้าผิวพรรณผิวหน้าดีจังเลยไปใช้อะไร ก็บำรุงทั่วๆไปเหมือนน้องๆเพื่อนๆอะไรประมาณนี้ เพียงแต่ว่ากิ่งฟ้าก็ใช้แบบนี้เลย ถูกแล้วก็ใช้ง่ายด้วย เพราะว่าเราพกราคาก็ย่อมเยาด้วยทุกคน เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็มาแต่งตัวแต่งหน้า ให้ดูแล้วว่ากิ่งฟ้าแต่งหน้าไปทำงานในลุค everyday แบบ smooth easy ยังไงนะคะทุกคน วันนี้กิ่งฟ้าจะไปทำงานแล้วนะคะสองทุ่มตรงลำปางกรุงเทพไปหาหัวช้างนะคะทุกคน วันนี้กิ่งฟ้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สมมติไหมก็ดูแบบละมุนนะทุกคนแบบเห็นไหมง่ายๆเมื่อกี้จากที่ดูแบบหน้าแบบซีดๆแต่งออกมาแล้วว่าแบบธรรมดามากเพราะเราจะต้องปิดแมสค่ะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย